สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าในวัยเรียน และกลุ่มของเรามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 9 คน ตามสไลด์ด้านหน้านี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลัก เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร โรคซึมเศร้าเป็นอาการผิดปกติของอารมณ์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อ ผู้ป่วยทางด้านความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรม โรคซึมเศร้าเป็นภาวะอารมณ์เศร้าหมองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกเฉยชาไม่สนใจสิ่งต่างๆ ส่งผลต่อความสามารถในการทำงานในแต่ละวัน ซึ่งก่อให้เกิดอาการทางจิตใจได้มากมาย
ค่ะและต่อมานะคะนั่นก็คือสาเหตุของโรคซึมเศร้าค่ะ โรคซึมเศร้าถือว่าเป็นโรคทางด้านจิตเวชที่พบมากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เกิดจาก2สาเหตุหลักนั่นก็คือ ปัจจัยทางชีวภาพหรือพันธุกรรม และปัจจัยทางด้านจิตใจหรือสิ่งแวดล้อมค่ะ ปัจจัยทางชีวภาพหรือพันธุกรรม เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาทในสมอง หรือความผันผวนของระดับฮอร์โมนที่สำคัญค่ะ และในส่วนของด้านปัจจัยด้านจิตใจหรือด้านสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าปัจจัยทางอารมณ์นะคะ เป็นผลมาจากสถานการณ์ความตึงเครียดทางอารมณ์เช่น หากเป็นภาวะซึมเศร้าในวัยเด็ก อาจมีสาเหตุจากความตึงเครียดในครอบครัว เหตุการณ์สะเทือนใจอย่างรุนแรง ภาวะซึมเศร้าในโรคประสาท ซึ่งอาจพบร่องรอยว่าถูกบีบคั้นอย่างมากในวัยเด็ก แล้วปะทุออกมาในช่วงชีวิตภายหลัง ภาวะซึมเศร้าเพราะความชราเกิดเพราะความสามารถในการปรับตัวลดน้อยลง มีชีวิตโดดเดี่ยวปัญหาช่องว่างระหว่างวัยค่ะ
อาการของโรคซึมเศร้า 1. พฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางความคิด 2. พฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการเรียนรู้หรือการทำงาน 3. พฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ 4. พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเด่นชัด
ผลกระทบของโรคซึมเศร้า ผลวิจัยส่วนใหญ่พบว่าเพศหญิงมีอัตราการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้มากกว่าเพศชาย แต่ทว่าอัตราการฆ่าตัวตายในเพศชายมีจำนวนมากกว่า ซึ่งเมื่อเพศชายเกิดอาการเครียดหรือซึมเศร้าขั้นรุนแรง พวกเขาจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าเพศหญิงอีกด้วย ช่วงปีที่ผ่านมา คนไทยพยายามฆ่าตัวตายชั่วโมงละ 6 คน หรือทั้งปีมีมากกว่า 53,000 คนและเสียชีวิตราว 4,000 คน ถือเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของไทย
ผลกระทบของโรคซึมเศร้าจะแสดงเป็นกราฟวงกลมตามนี้ค่ะ กราฟแสดงปัจจัยที่ส่งผลต่อการฆ่าตัวตาย 1. ปัญหาความรักความหึงหวง พบร้อยละ 21.1 2. ปัญหาการใช้สุราและยาเสพติด พบร้อยละ 18.1 3. ความต้องการการดูแลและการใส่ใจ พบร้อยละ 77.9 4. ทำร้ายตัวเองระหว่างมึนเมา พบร้อยละ 5.7 5. ปัญหาด้านความสัมพันธ์ พบร้อยละ 46.1 ซึ่งปัจจัยด้านความสัมพันธ์ส่งผลต่อการฆ่าตัวตายสำเร็จมากที่สุดค่ะ ต่อมาจะเป็นกราฟแสดง ช่วงอายุการฆ่าตัวตายค่ะ วัยแรงงานหรือวัยทำงานช่วงอายุ 25-59 ปี พบร้อยละ 74.1 วัยสูงอายุช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไป พบร้อยละ 22.1 วัยเด็กหรือช่วงวัยรุ่นอายุ 10-24 ปี พบร้อยละ 3.2 ซึ่งช่วงอายุระหว่าง 25-59 ปี มีการฆ่าตัวตายสำเร็จมากที่สุดค่ะ
วิธีรักษาและรับมือ 1. ยารักษาโรคซึมเศร้าจะออกฤทธิ์ค่อนข้างช้า และต้องทานต่อเนื่องอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ จึงจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์แจ่มใส และมักต้องใช้เวลา 4-6 สัปดาห์ ยาจึงออกฤทธิ์เต็มที่ 2. เมื่ออาการเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ แพทย์จะแนะนำให้ทานยาต่อเนื่องอย่างน้อย 6 เดือน หรือนานกว่านั้น ตามลักษณะอาการผู้ป่วย 3. มักใช้วิธีนี้ในรายที่เป็นซึมเศร้าระดับน้อยๆที่ไม่รุนแรง หรือที่ถ้าแพทย์ประเมินแล้วว่าไม่รุนแรงถึงขั้นใช้ยา วิธีนี้ใช้เวลานาน โอกาสสำเร็จจะต่ำกว่าวิธีการรักษาด้วยยา
วิธีป้องกันการเกิดโรคซึมเศร้า หัดยอมรับตัวเอง หัวเราะเยอะๆ ระบายความรู้สึก ออกกำลังกาย ออกไปเที่ยวบ้าง ทำงานอดิเรก มีความคิดบวก พูดคุยกับคนรอบข้าง
สรุปและข้อคิดสำคัญ โรคซึมเศร้าคือโรคทางจิตเวช ซึ่งสาเหตุหลักเกิดจากความผิดปกติของสารชนิดหนึ่งในสมอง ทำให้ผู้ป่วยมีความผิดปกติทางอารมณ์ จะใช้ระยะเวลาในการสะสมมากกว่า 1-2 ปีถึงจะเป็นโรคนี้ได้ โรคนี้โดยทั่วไปสามารถรักษาให้หายได้ โดยใช้ยา การรักษาทางจิตใจ หรือทั้งสองอย่างรวมกัน มีอาการอันตรายอย่างมาก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต แต่ก็มีวิธีการป้องกันโรคซึมเศร้าด้วยเช่นกัน
เห็นไหมนะครับว่าโรคซึมเศร้านั้นน่ากลัวขนาดไหน ฉะนั้นผมเองจึงอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจเอาใจช่วยกับคนที่กำลังพบเจอกับปัญหาโรคซึมเศร้านี้ เราต้องต่อสู้และผ่านมันไปให้ได้ สำหรับพวกเรามูลนิธิ Rewrite the Star ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เราต้องหายสู้ ต่อไปนะครับ